สวัสดีจ้า พบกับยายซิ้มพาแซ่บอีกแล้วจ้า มามื้อนี้ยายสิต้มถั่วดำเด้อ มาเบิ่งนำกัน ต้มหวานถั่วดำ ยายสิเฮ็ดหวานเย็นนะพี่น้อง แต่ว่ายายสิเอามาล้างซะก่อน เอาอั่นเม็ดเสียๆมันถิ่มไปก่อนเนาะ ถุงนี่ครึ่งโลเด้อพี่น้อง ครึ่งกิโล เราก็สิล้างทำความสะอาดซะก่อน เอาเม็ดเสียมันทิ้งออกไป เราสิแช่ไว้ก่อนจักสองสามชั่วโมงนี่ล่ะ ยายบ่ได้แช่ทั้งคืน ยายเฮ็ดตอนเช้า แช่จักสองสามชั่วโมงก็พอ อ่า เรียบร้อย อ่า บัดทีนี้ได้เวลาแล้วพี่น้อง เห็นว่าน้ำดำมันออก สมกับเป็นถั่วดำอีหลีเนาะ ดำธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ใส่สีเด้อ บัดนี้ทีนี้ยายก็ล้าง เพื่อที่สิเอาไปต้ม ต้มให้มันเปื่อย ครึ่งกิโลพี่น้อง นี่เรียบร้อยเด้อ นี่ล่ะ เราก็สิเอาไปตั้งใส่น้ำก่อน ตั้งไฟ ต้มทิ้งไว้ จนมันเปื่อยพู้นล่ะพี่น้อง เราบ่ต้องจำกัดดอกว่าสิต้มจักนาทีหรือจักชั่วโมง เราคอยเบิ่งว่ามัน มันผุยเราก็โอเคใช้ได้เนาะ อ่า คอยเบิ่ง อืม เดือดแล้วเด้อบัดนี้ ต้มถั่วดำอยู่จ้า คุยโทรศัพท์นำเด้อพี่น้องเด้อ คุยโทรศัพท์นำแล้วก็ต้มถั่วดำนำ
อืม แม่นแม่น ก็แล้วแต่จังหวัด แล้วแต่จังหวัดที่เขา งานนี้จั่งใดก็บ่เชื่อแล้ว คือกันกวาดเรือนกวาดซาน
อืม เรียบร้อยแล้ว คุยโทรศัพท์นำเฮ็ดต้มถั่วดำไปนำเด้อพี่น้องเด้อ
จั่งใด
อืม อะ แม่น อืม
มันก็คือคล้ายว่าเราเสี่ยงอะ เต็มที่อะป้องกันของมันมันก็เต็มที่อยู่
แม่น อืม อะ ใส่กะทิก่อนพี่น้อง ใส่กะทิก่อน
มันบ่แม่นเฮ็ดเล่นเล่นเดะเขาเฮ็ดมา
อะ
ถ่ายคลิปในพร้อมเดะนี่ จับกล้องเองถ่ายเอง ก็เลยต้องชั่งใจนำว่า อันนี้คือเทน้ำตาลใส่เด้อ <laughs> อันนี้น้ำตาล ก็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 ใส่หูฟังไว้พร้อมก็เฮ็ดไปนำจั่งซี้ล่ะ
อืม คุยได้อยู่
บ่บ่อยากถาม เพิ่นอยาก เพิ่นอยากให้ไปเฮ็ดบ่ล่ะ เพิ่นว่าจั่งใดบ่ล่ะ
มีสมาธิบ่น้อ ใส่เกลือหลายไปบ่พี่น้อง
อืม อืม
เค็มก็โทษผู้โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ โทรมายามอั่นบ่ว่าง
อยากเบิ่งบ่จะอยากเปิดกล้องเบิ่งบ่เปิดกล้องดิไปต้องเห็นไหมวะ นี่เห็นกล้องปะฮะอันอันอันนี้เฮ็ดจั่งแตะไปทางไหน ก็นี่เลย เห็นปะ นี่ นี่หม้อถั่วดำ แล้วก็ในกล้อง กะทิกล้องเดียวกล้องน้อย แต่ว่าเขาต้มถั่ว ต้มถั่วจนเปื่อยแล้ว น้ำตาลใส่แล้ว
อยากก็มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ซิมมันก่อน พอดีแล้ว ได้เวลาแล้วพี่น้อง น่ากินบ่ อืม ร้อนๆเลย น่ากินบ่พี่น้อง ถั่วดำยายซิม นี่ มาเด้อ ผู้ใดอยากกินนำก็มาเด้อ ยายก็สิซิมก่อนหมู่ล่ะเนาะบัดนี้เนาะ อืม แซ่บคักพี่น้อง มาบัดทีนี้ยายก็สิมา มา มาทำหวานเย็นกันมื้อนี้ ยายสิทำหวานเย็นไว้ ไว้กินหลายๆมื้อเด้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นของมัก อัน ต้มถั่วดำนี่ยายมักตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ คนเราก็มักบ่คือกันคือว่าล่ะพี่น้อง บางคนก็มักต้มถั่วเขียว บางคนก็มักต้มถั่วแดง แต่ยายมักต้มถั่วดำเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่ มันก็สิข้นๆจักหน่อย แต่ว่าถ้าเราเฮ็ดกินนี่ มันพอดีเลยเดะส่ำนี้ รสชาติโอเคเลย ลงตัวพอดี แต่ว่ามื้อนี้ยายสิเฮ็ดเป็นหวานเย็นนี่ก็สิถือว่า เอ่อ น้ำมันก็สิน้อยไปนิดนึง ถ้าเราเฮ็ดหวานเย็นเด้อ เราต้องให้น้ำมันหลายกว่านี้จักหน่อย แต่ว่ายายบ่เติมน้ำ เอาแค่ใดแค่นั้น เพราะรส รสชาติมันได้แล้ว ดีกัน เฮ็ดข้นๆจั่งซี้ก็แซ่บคือกันล่ะพี่น้อง เห็นบ่ แม่ค้าเก่าเด้อนี่ เห็นบ่ มัดถุงสวยบ่พี่น้อง อืม ฝีมือเนาะ ย่องเจ้าของเด้อ หนึ่งถุงเรียบร้อย อ่า ถุงต่อไป มาผู้ใดมันมาเฮ็ดนำกันเด้อ มาเฮ็ดนำกันมากินนำกัน ถุงที่สอง เห็นบ่ วับวับวับ เชื่อบ่นี่ว่าแม่ค้าเก่านี่ เรียบร้อย นี่เห็นบ่ นี่ยายสิมัดแบบนี้คือหยังให้มันมีหม้องจับ นี่เรียบร้อยเด้อสิ อันนี้ถุงนี้ยายสิสิเฮ็ดแบบ บ่ให้มันมีหัวจุกยาวเนาะยายเฮ็ดหัวจุกสั้นๆเฮ็ดคือเราเฮ็ดถุงหวานเย็นน่ะ ก็พับหัวมันลง นี่ นี่เฮ็ดง่ายๆ นี่ นี่เห็นบ่ แบบใดแบบใดดีกว่ากัน แบบนี้ก็ดีเดะเนาะบ่ต้องมีลมอยู่ในถุงเนาะ นี่ เราเฮ็ดแบบนี้หัวจุกแบบนี้ก็ก็มีหม้องจับคือกันแต่ว่าบ่ต้องมีลมมีแต่ เนื้อถั่วดำกับ กะทิ นะแบบนี้ก็ ง่ายคือกัน แบบใดก็ได้ง่ายเบิดล่ะพี่น้องเราเคยเฮ็ด เคยเฮ็ดเคยทำ ของเราชอบกินเราก็ต้องเฮ็ดให้เป็นเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นได้แต่ไปซื้อเขาบ่บ่แม่นเดะเราต้องเฮ็ด เราบ่ถึงขนาดว่าเก่งดอกเราก็พอเฮ็ดได้ พอใช้ได้ว่าเถาะ ฝีมืออาจสิบ่ บ่ระดับเขาก็เอาพอใช้ได้ พอเฮ็ดกินเจ้าของได้นี่ล่ะพี่น้อง อืม ถุงที่สี่แล้วไปเรื่อยๆพี่น้อง ยายสิเฮ็ดจักสิบถุงคิดว่าเนาะ เอาตักมาเพิ่มให้ยายแหน่ ถุงนี้สิ ตื้มอีกจักหน่อยหนึ่ง มันน้อยไป เพิ่มนิดนึง เอ้าผู้ใดชอบก็อย่าลืมอั่นเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อกดแชร์กดไลค์ให้ยายแหน่ ยายก็สิได้มีกำลังใจ เฮ็ด แนวอยู่แนวกินมาสู่พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มีผู้อยากนำยายบ่น้อนี่น้อ อยากก็มาเด้อ มากดกิ่งหน้าบ้านโลดอยากกินหวานเย็นเด้ว่าจั่งซี้เดี๋ยวสิ เอาออกไปให้ เดี๋ยวสิเอาไปสู่กิน อย่าช้าเด้อมันสิเบิดก่อนเด้อ อันนี้ถุงสุดท้ายจ้ะพี่น้อง ถุงสุดท้ายแล้ว นี่ หวานเย็น ถั่วดำ ถุงจักบาทพี่น้อง สมัยก่อนเราถุงละห้าสิบตังค์ ถุงละบาท ทุกมื้อนี้ห้า ห้าบาทนี่บ่ได้เดะเนาะ ห้าบาทนี่ยังถือว่าถูกเดะ นี่ยายเฮ็ดสิบถุง นี่สองถุงนี่ยายเฮ็ดจุกยาวเห็นบ่ งามบ่พี่น้อง งามเนาะ อ้าว คลิปหน้ายายสิเฮ็ดหยังมาสู่พี่น้องเบิ่งก็อย่าลืมติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามคอยเป็นกำลังใจให้ยายแหน่ นี่มื้อนี้ก็หวานเย็นถั่วดำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ อ้าว คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้ายายสิเฮ็ดหยังมาให้เบิ่งก็อย่าลืมติดตามกันเด้อ มาบัดนี้ก็สิเอาไปแช่ตู้เย็นกันก่อนพี่น้อง ยายก็สิแช่ตู้เย็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ้าว คลิปหน้าก็อย่าลืมติดตามกันเด้อพี่น้อง คลิปนี้ยายต้องขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า